เอาไว้ เป็นไง
ขม
ครับสวัสดีครับพี่น้องสวัสดีพี่น้องสุขุสุคนนะครับผมพ่อกับผมนะ Peejaa ครับผมนะแล้วก็
พบกับผมนะครับน้อง Peejaa ครับ
ไม่ต้องอย่างมากมายเนาะ <laughs> สำหรับวันนี้ไม่ต้องอย่างมากมายหรอกพี่น้องนะน้องอยากขี่รถผ่านมาพ่อแผงทุเรียนครับผมนะ แต่ว่าคนกับต่อคิวหลายๆเนาะร้านเนี่ยเนาะ
เมียน หลาย
หลายดี เมืองผู้ให้พี่น้องมึงด้วยจับเมืองผู้ด้วยเมืองผู้งา
เอาพูดง่ายๆเลยนะ
ม อันนี้เป็นเนื้อนะทั้งหมดเท่าไหร่นะ2 กิโลกว่าเกือบ3 กิโล
แมน
นะครับ2 กิโล 8 ขีดมั้งทั้งหมดเนี่ยครับนะทั้งหมดนี่นะ2 กิโล 8 ขีดเป็นหมอนทองครับผม แล้วก็ได้เป็นมะระหวานมาเมื่อนี้ข้าวเหนียวทุเรียนพี่น้องมาบ่ต้องอย่างมากมายหรอกมา โอ้เนี่ยผมข้าวเหนียวฮ้อนๆนะกินกับ ทุเรียนหวานๆหอมๆโอ้
ข้าวเหนียวฮ้อนๆนะพี่น้อง
เอาไว้ เป็นไง
ขม
หวาน
โอ้ ขม
มันตัด กินอันมะระนะมันจะตัดทุเรียนนะมันจะเฮ็ดให้บ่ฮ้อนบ่ฮ้อนไหน
มันขมไปเลยมันได้
กินทุเรียนตาม แค่ไหน
ขม
หวาน หวานหอม โอ้แซ่บเลยนะ อยากกินพูเลยจับเลย เพราะมันแซ่บกว่าทุกพู
ทุเรียนคือกัน
แซ่บ เอากินเบิดแม่มารับด้วยหน่อยไหม พี่น้องเมืองอยู่เด้
เดี๋ยวนะ
เอาหน่อยให้ไอ้น้อยเดียวไปให้น้อยเดียว
อืม ขมอีกแล้ว โอ้
มันเป็นยา โบราณถามว่าหวานเป็นลมขมเป็นยาเป็นป่ะ เพราะฉะนั้นแล้ว ขมมันก็ต้องเป็นยาอยู่แล้ว นะ <laughs> โอ้
ขม
มันขมแซ่บ หลักการกินมะระบ่ให้มันขมหลาย อย่าไปกัดตรงท่าน
จังไหน กัดตรงไหน
ถ้ากัดแบบนั้นเนี่ยมันจะขมเพราะว่ากินมันจะตีดัง เพราะฉะนั้นแล้วต้อง
คำเดียว
แบบเนี้ย
คำเดียวเลยป่ะ
ถ้าแบบนี้มันจะบ่ขมลองมั้งเนี่ย
เดี๋ยว ทำใจก่อน
ซ้อมไว้ มะระเบียดข้าวเหนียว แล้วมีออเดิร์ฟนะนั่นเป็นออเดิร์ฟ
ก็ถือว่าสุดยอดอยู่
หอยเบิร์ด
คอยกินไป
เบิร์ดน้อยนะถือว่าเก่งแล้ว เป็นยังไงเดี๋ยวนะ
ผม
ฮะ ขมยู่ใส่เนี่ย
อืม
โอ้แสบเนาะ แสบแสบแสบ ยังไง
ผม
ฮะ
ผมจะอ้วกแล้ว
อื่นเฝ้าอื่นใช่หรอ เอาทุเรียนตัดลงไปแล้วก็อื่นไหม มันจะเบิดขมพอดี พี่ไอ้อะ
ไม่ไหวแล้ว
ฮะ
ไม่ไหวแล้วมันดันขึ้นมา
บ่ไหวก็พอแค่นั้นแหละ <laughs> บ่ไหวแล้วนะพี่น้อง
มันดันขึ้นมาไหม
มา เนื้องาม โอ้ มันจะมีเดี๋ยวไอ้หาผู้นี่ให้
พูดยัง
เอานี่ผู้นี่แซ่บเอา ลองกินมึง มันที่แบบกรอบๆหนุบๆแม่นบ่เออแล้วก็หวานพร้อมนะกรอบนอกไม่หวานนะ
กรุบกรุบกรอบกรอบ
โอ้มันเนาะ
อย่าพูดนะ
แต่ว่าเขาก็อยากไปบุกสวนทุเรียนดีเนาะ แต่ว่ามันติดสถานการณ์ที่มันโรคติดต่อระบาดพี่น้องนะ ถ้าเกิดว่ามันบ่มีแล้วเนาะเขาลุยอย่างเดียวนะ นี่แม่ข้าวเหนียว
อิ่มแล้ว
ข้าวเหนียวทุเรียน นี่แหละข้าวเหนียวทุเรียนของแท้นะ ไม่ต้องอย่างมากมายหรอก โอ้ เอาบัวนี่ก็แล้วกัน มันหวานหวานหอมพี่น้อง บ่เบิดบ่ เบิดบ่
อืม มันที่ห่อนใน
แม่นบ่ไอ้อันนี้พอนะ
นี่คือกัน
บ่โอเค มันสีห่อนในพี่น้องนะ ห่อนนอกได้บ่ต้องห่อนในอย่างเดียวบ่ <laughs> เฮ้
จัก
ตอนนี้ไอ้ห่อนนอก
แมนอยู่นอนคือกัน
ห่อนนอกตอนเนี้ย นะเรื่องห่อนในใครว่ากันพี่น้อง เอาอีกคนละหน่อยวะเนี่ย
พอแล้ว
นะ
พอแล้วตอนนี้ก็เหมือนเดิม
พอหอมปากหอมคอเนาะ เดี๋ยวก็ถ่ายมั้งนะครับข้าวเหนียวทุเรียน vs เรียกอะไรนะเฮ้ย มาละ vs ข้าวเหนียวนะครับ300,000
ข้าวเหนียว
sub แตกเมื่อไหร่ปุ๊บจัดทันทีครับผม จะล่วงหรือจะรอด <laughs> รู้ว่า2 กิโลกว่า เกือบ3 กิโล เนาะ เดี๋ยวแค่นี้แหละบ่ไหวเดียวผมนะ ตอนนี้มันห่อนนอกนะ
แม่น
พอห่อนนอกเสร็จปุ๊บก็จะไปกลายเป็นห่อนในมันบ่มันจะซึมตามผิวหนังไปบ่มันบ่ <laughs> โอ้
จัก
ถือว่าเขากินสะใจนะทุเรียนมื้อเนี่ยนะครับถือว่า
แม่น
ผมกับน้องนะครับกินสะใจดีครับผมบ่เบิดนะครับบ่เบิดดอกนะครับผม ถ้าเกิดว่ามันเป็นผลไม้ที่มันบ่ห่อนในเนาะ
แม่น
เบิด แค่นี้นะครับบ่ต้องอย่างมากมายดอก อ่ะอันนี้กับพ่อหอมปากหอมคอกันแล้วกันนะมาเรียกน้ำย่อยนะครับก่อนที่จะ300,000 subscribe นะครับนะ ตามทำตามสัญญาครับนะผมบ่เคยลืมนะครับผมว่าอย่างผมสัญญาอย่างกับพี่น้องนะครับผมบ่เคยลืมนะครับนะ แต่พี่จ่าบ่ได้จัดให้เร็วๆเพราะอย่างเพราะว่านึงก็อยากให้มันมีเซอร์ไพรส์อีกหน่อยแน่เนาะแม่นบ่ก็ 300,000 subscribe ก็ถือว่าเหมาะสมแล้วก็สมควรแล้วก็แล้วกันถ้าติดตามเมืองนะพี่น้องนะครับนะ
แม่น
ลุ่งหรือรอดรอดหรือล่วงก็บ่รู้นะครับถ้าติดตามมันก็แล้วกันเอ้า สุดท้ายก็นะครับนะเพียงแค่กด subscribe กดไลค์กดแชร์ครับผมก็ถือว่าเป็นผู้สนับสนุนนะครับให้กับพี่จ่าและก็ให้กับน้องก็แล้วกันนะว่าต้องอย่างมากมายดอกนะครับสำหรับคลิปนี้นะพี่จ่าขอตัวจากลาพี่น้องเพียงเท่านี้คือเก่านะครับแล้วก็มาพบพ้อกับผมนะพี่จ่าแล้วก็น้องพี่จ่านะครับนะอาจจะมาช่องผมแน่ผมอาจจะไปโพสช่องน้องแน่นะครับก็ มันก็บ่ต้องเอียงมากมายคือเก่าแหละเนาะ สำหรับคลิปนี้ เอาไว้สนิทเอาสร้างดูลองสร้างดูสร้างดู
สำหรับคลิปนี้นะครับพี่น้องเอาไปมาพบพ้อกันใหม่มื้อหน้านะครับสำหรับคลิปนี้นะครับเอาไว้สนิทนะครับ
สวัสดีครับผม
Me llama, te llama, quiere en mi cama, quiero amarte, dulce niña, dame tus besos, mírame a los ojos, júrame tu amor.